อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอ์ด พี่น้อง ชาวรอมฎอนที่รัก ที่มีเกียรติ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เรากำลังอยู่ใน รอมฎอนอัลมุบารักฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ นะก็ <coughs> เราก็ได้เริ่มถือศีลอด นะครับ กัน นะพร้อมเพรียงกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในประเทศไทยของเรานะครับก็ เริ่มกัน ในวันอาทิตย์นะครับที่ผ่านมานะวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้ว สี่รอมฎอนนะครับฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อย สี่สิบสาม นะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับทุกคนนะครับนะทุกภาคส่วน นะทุกสถานที่ นะครับก็สามารถที่จะรับชมรับฟัง นะครับนะสาระธรรม สาระดีๆนะครับที่นิด้าชาแนล ได้นำเสนอออกอากาศนะครับให้ นะพวกเราทุกท่านทุกคนนะครับนะทุกสถานที่นะครับสามารถที่จะนะใช้ประโยชน์นะครับเก็บเกี่ยวประโยชน์นะสาระธรรมที่ดีๆมากมายนะครับทางนิด้าชาแนล นะครับได้ออกอากาศนำเสนอพี่น้องนะครับพี่น้องสามารถที่จะยูเทิร์น นะครับกลับนะแล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ เป็น เรื่องที่จะต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่เราได้ นะเปิดนิด้าชาแนลมาเพื่อต้องการที่จะนะบริการนะครับนะบริการ นะในเรื่องของข่าวสารนะนะความรู้นะและก็การสื่อสารที่ดีครับ นะเจตนารมณ์การสื่อสารที่ดีระหว่างนะครับ นะโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์นะครับหรือว่ามูลนิธินิดาอุลอิสลามนะครับละงูสตูลนะครับ นะ กับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ คุณครูบุคลากร นะครับ คุณครูบุคลากรนะครับที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนหรือว่าลูกๆนักเรียน นะครับ ทุกๆระดับชั้นนะครับแล้วก็ผู้ปกครองครับ ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนนะครับที่ใช้บริการโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์อยู่นะครับในอดีตปัจจุบันและก็ ในอนาคตนะครับเราจะมีการทำความเข้าใจร่วมกันสื่อสารร่วมกันเพื่อที่จะให้เข้าใจนะครับในเรื่องของ การดำเนินชีวิตวิถีชีวิตที่ดีนะครับที่มีคุณภาพ ที่ถูกยอมรับนะครับในสังคมนะครับแล้วก็ใน ในวันอาคิเราะห์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิสัยทัศน์ของ นิด้าศึกษาศาสตร์นะครับเป็นวิสัยทัศน์ที่ ที่มีสองเวอร์ชันนะครับสองสองส่วนนะครับหรือบางท่านบางคนนะครับอาจจะเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลครับ เพราะธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทุกคนจะใช้คำว่าวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะครับแต่คำว่าก้าวก้าวไกลที่ที่เราได้ยินนะชินหูกันทั่วๆไปที่ผ่านมานั้นก็คือแค่ในเรื่องของ นะผลประโยชน์ความสุขความสบายในโลกดุนยาเท่านั้น นะครับนะก็ไม่เกินหนึ่งร้อยปีครับทุกคนต้องจากโลกนี้ไปอันสุดที่รัก นะครับไม่เกินแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปีไม่เกินร้อยปีครับในปัจจุบันนี้ นะครับแต่เขาก็ยังใช้คำว่าวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลครับ <coughs> นะครับนี่ก็คือที่เรามักนะได้ยินคุ้นหูกันตั้งแต่ตั้งแต่อดีตนะครับถึงปัจจุบัน นะครับแต่ ก็ยังมีอีกนะครับมีอีกนะสำนวนหนึ่งนะครับนะที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้ผิดนะครับเป็นความถูกต้องนะครับแต่นิด้า Channel ของเรานะครับยังมีวิสัยทัศน์ที่ที่อะไรครับที่ นะที่ก้าวไกลนะไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือการ นะการเป็นอยู่นะครับนะการเป็นอยู่อย่างมีความสุขนะครับนะหลังจากที่จากโลกนี้ไป ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเป็นมนุษย์สองโลก นะครับนะพยายามทำความเข้าใจนะครับสื่อสารนะครับว่าเราจะต้องเป็นมนุษย์ที่ดีมนุษย์ที่มีคุณภาพนะครับถูกยอมรับนะทั้งสองโลกครับ ทั้งโลกดุนยาครับนะดุนยาคือโลกนี้ครับดุนยาแปลว่าสั้นโลกดุนยาโลกอันสั้นโลกอันใกล้ถึงแม้ว่าเราอาจจะอยู่นานร้อยปีครับ นะแต่ความหมายของดุนยาดุนยาครับเอามาจากคำว่าดานา รากศัพท์ของคำว่าดุนยาคือดานาดานาไอกอรูบาใกล้สั้นนิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรตินะครับคุณครูบุคลากรเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนิด้าศึกษาศาสตร์และก็ลูกๆนักเรียนนะครับและก็ผู้ปกครองนะครับทุกคนทุกท่านนะครับในเดือนรอมฎอนอันมูบาร็อกนี้ ผมอยากจะนำเสนอสารธรรมดีๆนะครับเพื่อการเตือนใจครับพี่น้อง นะเตือนใจนะครับไม่ได้เตือนใครนะเตือนใจไม่ได้เตือนใครครับเตือนใจเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้มีความเข้าใจที่ว่าเราจะต้องมีเราจะต้องเป็นมนุษย์นะครับสองโลกดังที่ที่กล่าวมาข้างต้น ครับพี่น้องที่รักพี่น้องที่มีเกียรตินะครับ <coughs> นะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในรอมฎอนนะครับนะเราจะพูดคุยกันห้าตอนนะครับนะในเรื่องของรอมฎอนผมตั้งชื่อนะครับผมตั้งชื่อนะครับ ตามจริงแล้วจะมีชื่ออยู่ตลอดนะครับนะการศึกษาที่ยั่งยืนตลอดไป นะครับการศึกษานะครับการศึกษาที่ยั่งยืนตลอดไปนะครับในเรื่องในหัวข้อใหญ่นั้นนะครับจะมีหัวข้อย่อยหัวข้อย่อยครับขอโทษครับมีหัวข้อย่อยนะครับในเฉพาะกิจในเรื่องของรอมฎอนเรื่องอะไรครับเรื่องหัวข้อย่อยในรอมฎอนนะครับพิเศษนี่ก็คือภาคพิเศษก็คือบุยูตุนาฟีรอมฎอน บุยูตุนาฟีรอมฎอนนะครับการใช้ชีวิต ของเรานะครับในครอบครัว นะครับครอบครัวของเราในรอมฎอน นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ในรอมฎอนนะครับทุกคนจะต้องอยู่กับครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจดีครับ นะไม่สามารถที่จะนะแยกออกจากครอบครัวได้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ นะคุณปู่คุณย่านะครับนะคุณลูกคุณหลาน นะครับอันนี้ก็คือนะเป็นสิ่งที่เป็นวัฏจักรครับเป็นวัฒนธรรมวัฏจักรความจริงที่มนุษย์ทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ นะครับบุยูตุนารอมฎอนบุยูตุนาฟีรอมฎอนนะในรอมฎอนนั้น นะเราจะจะอะไรครับจะพัฒนาครอบครัวของเรานั้นอย่างไร พี่น้องที่นะครับนะเริ่มต้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงประทานนะครับนะการถือศีลอดนี้มาตั้งแต่ในอดีตนะครับในทุกยุคทุกสมัยนะอดีตการปัจจุบันการและก็อนาคตการไม่ใช่เฉพาะว่านะแค่แค่ยุคเรานะครับ นะตั้งแต่สมัยศาสดาอาดัมอะลัยฮิสสลาม นะครับถ้าผมจำได้นะครับนะพื้นๆนะครับในสมัยของท่านศาสดาโนฮ์อะลัยฮิสสลามนี่ครับหรือว่าศาสดาโนอานี่ครับ โนอาหรือว่าโนฮ์นี่นะถือศีลอดนะครับท่านเองนะครับท่านถือศีลอดนี้ ในหนึ่งปีนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับนะท่านละศีลอดนะครับที่ไม่ถือศีลอดในแค่สองวันครับ อันนี้ถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์นะครับศาสดาโนฮ์อะลัยฮิสสลามนะครับหรือว่าโนอานะครับ นะผมไปอ่านประวัติศาสตร์ของท่านนะครับรู้สึกว่านะอึ้งนะทึ่งมากเลยครับเพราะเหตุใด ในหนึ่งปีนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันนี้ท่านศาสดาโนฮ์อะลัยฮิสสลามนี้นะละศีลอดแค่สองวันครับ นะแค่สองวันเท่านั้นวันไหนบ้างครับวันนะครับก็คือวันอีดุลฟิตรีกับอีดุลอัฎฮา นะนี่คือในประวัติศาสตร์นะครับนะในหนังสือกีซอซุลอัมบิยะ นะครับกีซอซุลอัมบิยะ นะท่านได้ละศีลอดสองวันนะครับหนึ่งก็คือวันไหนครับวันอีดุลฟิตรีครับ นะภาษาบ้านเราคือรายาบวชกับรายายี นะครับนะเพราะฉะนั้นแสดงว่านั่นแหละครับแสดงว่าท่านบวชนะครับถือศีลอดนี้สามร้อยหกสิบสามวันครับ นะในชีวิตของท่าน นะต่อไปครับท่านศาสดา ดาวูดอะลัยฮิสสลามครับนะท่านศาสดาดาวูดอะลัยฮิสสลามนะครับท่านถือศีลอดนะครับวันเว้นวัน นะวันเว้นวัน นะครับวันเว้นวัน แสดงว่าในหนึ่งปีนี้ครับนะห้า สามร้อยหกสิบห้าวันนี้ นะก็หารสองครับ นะก็หารสองวันเว้นวัน ต่อไปนะครับในสมัยท่านศาสดามูซาอะลัยฮิสสลาม นะมูซาอะลัยฮิสสลามการถือศีลอดในสมัยนั้นนะครับเขาถือศีลอดกันอัลลอฮ์บัญญัติให้ถือศีลอดนะครับแปดสิบวันครับ แปดสิบวันอัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ครับเราไม่ได้เกิดในยุคนั้น ถ้าเราเกิดในยุคนั้นยุ่งแน่นอนครับต้องถือศีลอดแปดสิบวัน อัลฮัมดุลิลละห์ครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราถือศีลอดเกิดมาในในในสมัยไหนครับ ในสมัยของยุคของท่านศาสดามูมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สามสิบวันนะครับหนึ่งเดือนก็อาจจะไม่ถึงนะครับเพราะเดือนมันอะไรครับมันกินเดือนบ้างมันคาบเส้นคาบเดือนบ้าง นะครับเดือนขึ้นไปแล้วหนึ่งค่ำบ้างไม่เห็นบ้างนะนะครับเพราะแสดงว่าเรานี่อัลฮัมดุลิลละห์ทำไมครับนะที่อัลลอฮ์ให้เราแค่สามสิบวันนะครับเพราะอัลลอฮ์รู้ดีครับ นะฮะกีมอาลีมอาลีมุลฮะกีมพระองค์ทรงทราบทรงรู้ดีว่า นะประชาชาติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอ่อนแอ นะอ่อนแอครับได้มาสามสิบวันเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องที่รักพี่น้องที่มีเกียรตินะครับอย่าให้สามสิบวันที่เป็นของขวัญเป็นหะดียะห์เป็นของขวัญจากพระผู้เป็นเจ้าจากฟ้าชั้นเจ็ดนี้นะครับได้สูญหายไปจากนะครับ รั้วบ้านของเราครับในครอบครัวของเราครับครับอินชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือผมเกริ่นไว้นะครับนะที่มาที่ไปนะครับของรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์นะนี่ก็คือ ตอนที่ตอนที่หนึ่งนะครับนะตอนที่หนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวจะมีตอนที่สองตอนที่สามก็เข้าไปเข้าเนื้อหาไปเรื่อยจะมีเนื้อหาที่เข้มข้นไปเรื่อยๆครับครับช่วงนี้นะครับก็พักไว้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ติดตามตอนที่สองนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซาชุกรันยะซีลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์